เคมีฟิสิกส์เรียนอย่างไรให้เป็นโปร หนึ่ง อย่าเรียนแบบท่องจำจนเกินไป เพราะเคมีฟิสิกส์นั้นมีพื้นฐานมาจากวิทยาศาสตร์ ซึ่งต้องใช้เหตุผลและความเข้าใจ เพื่อให้นักเรียนสามารถทำข้อสอบประยุกต์ได้ สอง จะต้องฝึกทำโจทย์ที่หลากหลาย การทำโจทย์เป็นการทบทวนสิ่งที่เราเข้าใจว่าเข้าใจจริงไหม และสามารถดูได้ว่าจุดอ่อนของเรานั้นเป็นอย่างไร พร้อมที่จะแก้ไขทันที และข้อสุดท้ายเมื่อมีคำถามจะต้องเคลียร์ณตอนนั้น เพราะเมื่อไหร่ที่เรามีคำถาม เรามักจะเก็บสะสมมันไว้ จนมันพอกพูนกลายเป็นปัญหายิ่งใหญ่ที่เราเองก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มแก้ไขจากตรงไหนและยังไง นี่คือ สาม ขั้นตอนที่สำคัญ ไม่ว่าจะเรียนเคมีฟิสิกส์อยู่ในระดับไหน ตอนนี้ฝึก สาม ขั้นตอนต่อไปนี้ให้ดีให้แม่น เรียนแบบตัวต่อตัว เข้าใจตรงจุดเลือกเนื้อหาได้ แก้ไขจุดอ่อนได้ทันที มีทดลองเรียน สามสิบ นาที ทั้งเคมีและฟิสิกส์ แจ้งเนื้อหา นัดเวลา เริ่มเรียนได้ทันที เพราะคำว่าบทเรียนไม่เคยรอให้เราพร้อม